ที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
งานในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวสโมสรนะครับ ซึ่งครับในเรื่องของวิกฤตโควิด ซึ่งได้รับผลกระทบจากทุกภาคส่วนเนาะ
จริงค่ะ
พอเปิดตัวกันมาในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเปิดตัว แต่ตอนนั้นนะตอนนี้ปรับเปลี่ยนไปมาก คือด้วยอัศจรรย์ต่างๆนะครับ การปรับภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ ให้ดูสวยซึ่งที่เกิดขึ้นได้นี้ต้องขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ จนเรามีสนาม
ของเราก่อนเลย
ใช่แล้วเรามีใครบ้างครับคุณหยี
โอ้ ลำดับแรกเลยค่ะตอนนี้นะคอแห้ง
ครับ
เนี่ยโอ้โหต้องขอบพระคุณมากอย่างมากเลยและมาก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 เอบวกเลยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่สปอนเซอร์หลายๆท่านที่นั่งชม การเล่นของลูกๆของดิฉันเนี่ยนะดูไม่ทัน ดูไม่ทันต้องบอกต้องชี้ไปดูนั่นคือสปอนเซอร์และ แฟนคลับ แฟนบอลทุกคนเนี่ยเป็นบอลมาเชียร์มาชมในสนามกันเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเชิญนะคะทุกท่านน้ำดื่มก็เหมือนกันค่ะน้ำดื่มเนี่ยก็ต้องช้างนะคะแล้วก็ขอ เป็นการเปิดตัวนักฟุตบอลในวันนี้ของเรารูปหล่อทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นผืน เป็นลวดลายตระการตา
สุทธิพงศ์พิสารสาขา
ลำดับต่อไปนะครับ โอ้ ไปสุโขทัย FC นะ
ใช
ก็ขนาดวันนั้นเจ่ อบัสโจ้บัสโจ้กินข้าวยังกินข้าว
มีเกียรติทุกท่าน งานวันนี้ด้วยนะครับ ครับผม สุโขทัยยิง3ประตูครั้งแรกในซีซั่น เก็บคลีนชีท ได้ไม่กี่ครั้งในฤดูกาลนี้นะฮะผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ปรบมือ มา ยิงกันให้แบบว่าทะลักเลยแล้วกันเนาะ
ครับรู้ว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ
ครับ
คอยมาจับตาดูอยู่ไป
คุณเอกครับตอนนี้เหลือกัน
หมายนะครับตั้งแต่แรกตั้งแต่เปิดฤดูกาล
ครับ ครับ
ตอนที่เหลือ5นัดเนี่ยเราเลขตัวเดียวแน่นอนนะครับแล้วก็เป้าหมายของเราตอนนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมด้วยนะครับ
ครับ
The first time this year we win a game 3-0, so it couldn't be any better, especially.
ขอบคุณครับ แฟนคลับสุโขทัย เอฟซี เชียร์เราทุกเวลาทุกเกมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็พี่ๆนะครับ แล้วก็ประธานสโมสรการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนกัน จริงๆ เราเห็นพัฒนาการนะครับ วันนี้เห็นเกมที่สนุกสนานนะครับ วันนี้
ของเรานะครับเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่เมือง
ขอเรียนเชิญคุณชาญณรงค์ใจสำริดค่ะ
เป็นผู้สนับสนุนภายในจังหวัดของเรานั่นเองนะ